เฮ้ยไอคนที่ชื่อพีด็อกคือคนที่เล่นเกมเมื่อกี้นี่หว่าเฮียยิงคืนหน่อยดิ Watching ไปลองเงียบ
One long door, one long.
One mid.
One bottom. Flashing again.
One was close to long doors.
อุ้ย สวยเฮ้อย่างนี้คุยกันได้
Yeah, last too long. Uh, you need to bait.
Watching mid.
ว้าวมาดิวะ อีรีเสิร์ชกูคมจัด
Long dead, long dead.
โอ้โห
L T one, going B, going B. Tunnel, smoke tunnel.
เฮ้ย
I fucked up, sorry.
Going in, going in. Be clear, be
<laughs> Yeah, boy.
หลังรถหลังรถหลังรถตัวท้ายกูเต็มที่นะเพื่อนสามหัวเพื่อนกูเอาเยอะแล้วนะกูเอาเยอะแล้วนะ
Ram, ram, ram.
โอ้ทรงนี้
Long.
ใช่เลยวะ ใช่เลยว่ะไอ้
Long.
เหี้ยกูยิงสามหัวแล้ ว
Sorry guys, my bad.
ใช่แล้วเพื่อนโอ้โห fucking shit อะกูคลัชเอไปสามหัวโดยที่มันเดินเข้ามายัดกูกูยิงตัวละสองนัดได้ลูก
Watching.
โอ้ย โอ
Bravo.
้ ฮ่า
Two more. One short, one side.
Short, short, short coming. Short coming. Bravo.
วู้ ไอ้เหี้ย ประตูใกล้
Yeah, bomb.
โอ้ย timing กู
อ๋อย
โอ้โห
มองไม่เห็น
โอ้โหสไนว่ะเฮีย
พี่จะไปไหน
โอ้เฮีย
ดันมาก็แล้ว
โอ้ยแม่เมย
LOL. Take bomb come here.
Um, this one.
เราจะ the one แล้วมีเดียว
Bravo boy.
แฟดไหนพี่หน่อยพี่ว่าพี่ยิงได้ตัวนึง
แปดไปแล้ว
เฮ้ยเฮียวันมอซีทีเนี่ย โอ้โหเฮีย
เย้ย
อยากได้ทีมเรากลับมาเลยวะไอ้เฮีย เออ เฮียเฮียเจอเฮียตีเดิมอีกแล้วนะไอ้เฮียพีด็อกอะโอ้โหแล้วด่านทัว ชิบหายแล้วเฮียเอ้ยชิบหายงานช่างแล้วมึง
เฮ้ เข้าบีแล้วพี่
เออ
พูดบี
บอมดอมบอมดอม
Two B, two B.
มีอีกตัว
โอ้ย เชี่ย ไอ้เชี่ย
ในเทปตัวหนึ่งอ่ะพี่ ตัวนั้นไอ้คนละตัวนะมันอยู่ข้างใน ล่าสุดอยู่ใน
เฮีย เอ้า มึงนักรอเป้าหรือไงวะไอ้ ห่วย เมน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 ตัวนึง เมนตายตัวท้ายไม่รู้ หมดแกแก เฮ้อ อ๋อเอ๊ะ เสียง เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ตัวร้ายอยู่เมนพี่ ตีเมนเลย
Ramp.
Wait a minute. Who are you?
เอตัวนึง มาแล้ว น้องหน้าพี่ เนี่ยแต่ซุดอีกูไม่เข้าระยะหรอกไอ้กูรู้ไอ้ option เยอะมาก พี่ติดไฟเอาเลย
มันอยู่ข้างในนะพี่ มีมีมี
ตายสอง
แล้วก็มีมี
ตามอยู่เอาเลย
โอ้ยใกล้ใกล้ใกล้
ถอยกัน
สองผมไม่ทัน โอ้ยไอ้เหี้ยใต้ตีน
อยู่ไหน
กูไม่โดนใต้ตีนเลย ซ้ายอ่ะ
ไอ้ อะ เหี้ยเพื่อนมันให้กูเล่นแล้วเหรอ ฮะ มันเอาดีเซิร์ตนั่งยิงพี่มุมโง่ๆอ่ะไอ้เหี้ย
Wait, wait, wait.
ในเอตัว เหมือนมันรู้อ่ะ
เฮ้ย
โดนได้โดนได้โดนได้ โอ้ยเหี้ยไทมิ่ง วัน
อ้า รอมัน option นะ อัดสูง เอ้ยหันขวาไว้เองยังติดแฟลชพี่
F F A. Long.
ไป ไป นะ ดูขวาอยู่สไนสไนพี่ว่าไหวอยู่พาดตาย
เฮ้ยกลาง อ๋อ
โอ้โห เออ มาดิวะน้อง
ไอ้เว
เอ้ยเฮียตึงชิบหายไอ้สัตว์ไอ้เฮียแม่งคิดว่ามันคิดว่าเราจะแพ้แน่เลยตรงเนี้ย ทีมแม่งอะ
เออ
แม่งประมาทจัดเลยตอนเนี้ยพวกกูตึงกว่ามึงเยอะไอ้สัตว์พูดแค่เนี้ย